ตะแค่คุณ บอกนักเลงตะแค่คุณยองตัวได้ดูตะแค่คุณ ไม่น้อยต้องหัวโปรตีนกูนี่ มึงรู้ว่ากูบอกเป็นไผ่ มึงแสดงใส่เฟซว่ามึงแน่มึงเก่งมาโรดบอก
ไอ้ห่าเลย
อยากฮู้บักสิงโต
นี่เสโอ้ไปด่าคน
มึงฮู้บอกว่ามันไผ่นี่
ไล่มันขึ้นมาจะคืนใช่ไหม
ด่าโคตรด่าก่อน กูเอามึงไม่นี่ก็ได้นะ
เขา เอา
กูบ่อยากเฮ็ดมึงซื่อนะ
เทปนี้มึงเอามาดูโทรศัพท์กูมาอ่าน
เป็นอีหยังจึงว่าไปด่า
บอกโทรศัพท์มึงอ่ะ
ฮู้ว่าพี่น้องเสือหวยซื่อนะบ่อยากเฮ็ดซื่อนะ
ไปเฮ็ดอีหยัง บ่จ้อยเฮ็ดอีหยังกันจึงว่าไปด่า
เฟซนั่นเอาลงให้เบิ่งดู
ถ้าแหละมีเรื่องอีหยังกันจึงว่าไปโพสต์ด่ากัน
มันก็ไปแต่ละเทื่อห้าหกเทื่อไปเขาก็บ่ได้ว่าอีหยังเขาก็บ่ได้ว่าอย่างให้มัน
มันก็บ่ได้ว่าอย่างนะแต่บัดโคท่าว่าใหญ่สิงโตนี่ใหญ่ ให้มาหาเบิ่งดู
แม่น
คันนี้เอามาน้อยๆเด้อนี่เด้อ จะน้อยมึงไปออกไปนอกแล้วมึงแหงหนักได้บอกให้ มึงบ่ได้ไปฮอดเก้าเด้ กูสั่งให้มึงบอกไว้เด้อ มึงหู้กูไว้
มีแต่เสียงนี่ล่ะ
โอ้มึงนี่พิลึกแท้ ยอดว่ามึงเงินพี่น้องเสือหวยพี่น้องทางดองกูซื่อ มึงห้องมึงมาดูนักเลงอยู่ไส
เข้าเฟซมา
โอ้เป็นยังเป็นนะกู้ภัยเป็นฟ้ากันแสดงแท้ แต่ฮักเพลงกันตัวไปพุ่นมาพี่น่ะ ไปกันได้เป็นพี่เป็นน้องกันตัวไปถ้าแค่ก็ได้อาศัยกันมาพี่ก็ได้อาศัยกันตัว ได้ ได้เพชรสิงโตดังไอ้แน่มา